มาดูกันนะครับผมว่ากฎระเบียบ ของ โรงงานอุตสาหกรรมทาทานะครับผมคือโรงเหล็กเนาะ เขาห้ามอะไรกันบ้างนะครับผม เห็นไหม การคลุมผ้าใบการ มีเหล็กรองมีอะไรนะครับผมเห็นไหม กว่าจะเข้าได้นะครับผม ประกาศแนวทางปฏิบัติเพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการซื้อเศษเหล็กนะครับ เอาแล้วพี่น้องนะ ดูบ้างนะครับดูบ้างนะครับ อย่างอื่นไม่สนใจนะครับสนใจแต่ผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษปรับ 1,000 บาทนะครับ ทาทาบ่อวินนะครับ นอนจนคนตาบวม สวัสดีครับผมตอนนี้ผมได้มาขึ้นเหล็กโรงงานอุตสาหกรรมเหล็กที่ มาบตาพุดนะครับผม โรงงานอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ โรงงานทาทานะครับผม ขึ้นเหล็กไปยังภูเขียวบ้านเราเนาะ ตามชิวเข้ามานะครับ เห็นป่ะพี่น้อง ได้ป่ะพี่น้อง อันนี้เหล็กสงสัยจะเป็นเหล็กรดน้ำนะครับ ไปวิ่งไม้ยางพารามารถดูไม่ได้เลยมีแต่ขี้โคลนมีแต่ขี้ดินเต็มหมดครับ นี่รอคิวขึ้นนะครับ คิวยาวคิวยาว ร้อนมากพี่น้องร้อนมาก เหล็กมีทุกขนาดนะครับผม วันนี้ไปรับสองที่มี มาบตาพุดกับบ่อวินนะครับแล้วก็กลับบ้านเราครับผม อุตสาหกรรมมาบตาพุดครับผม พรุ่งนี้เจอกันภูเขียวนะครับ สวัสดีครับผม ลงแล้วครับลงแล้ว อันนี้ คนไม่ต้องขึ้นไปเลยนะครับ คน ไม่ขึ้นไปจับเลยฝีมือครับฝีมือ ปึ้ง ปึ้ง โอ้ โอเค โอ้โห สุดยอดเลย แจ๋วครับแจ๋ว มีเสียงดนตรีฟังด้วยนะครับขึ้นเหล็ก ดูการแบกเหล็กนะครับ ลงมาแล้วนะครับ ลงแล้วลงมาแล้ว ดูตะขอเริ่มเลยนะครับดูตะขอตัวนี้ แล้วลงแล้ว เดี๋ยวจะดูน้ำหนักนะครับน้ำหนักมันจะขึ้นตรงนู้นนะครับคอยดูว่ามันจะกี่กิโลนะครับ มัดหนึ่งนะ ปึ๊บ โอเค ไวมากเลย เขาอยู่กับเหล็กทุกวันเนาะทำงานอยู่กับเหล็ก แต่ก่อนผมก็เหมือนกันนะครับอยู่แต่กับเหล็ก